ณสถานที่ถ้ำทอง พระยาชลวันได้คาบนางมนุษย์นางหนึ่งกลับมาณสถานที่ถ้ำทองแห่งนี้
เป็นใครเนี่ย จะมาอยู่ในนี้ได้ยังไง
เรามีนามว่าชาละวันณสถานที่แห่งนี้คือถ้ำทองของพี่ แรกพบก็ผูกพันตัวพี่นั้นเริ่มหวั่นไหว สวยจัง ช่างถูกใจ ลูกสาวใคร ละแม่คุณ สวยสุด สะดุดตา ใจผวา เริ่มว้าวุ่น ได้เห็นนะ เป็นบุญ อยากได้แม่คุณเป็นคู่ครอง
ตะเภาทองได้ถูกมน ที่ชาละวันนั้นเป่า
แรกเจอ ก็เพลอใจ ฟัง บรรยาย ฉากยกยอง มาลำนำเป็น ทำนองคิดจับจองเป็นคู่ใจ คำพูดของตัวพี่ ความหมายมีชื่อ ได้ไหม บอกรัก แล้วคิดได้ กลัวพี่ชาย จะบอกกลัว
พี่สัญญานะ พี่จะดูแลเจ้าให้ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่ชาละวันผู้นี้ก็จะรักเจ้า
หอมหน่อย จะได้ ไหม อุ้ยไม่ได้ ของน้องห่วง
งั้นประคองเกี่ยวแขนควง
เสียวสารสวงไม่สางซา จนมาใช้ มันไฟช็อต
งั้นขอกอ ดเลยดีกว่า
สองเรารักปักรา ไป จนกว่า ที่วาวา
เสียงเพลงจบ ประกบดู อารมณ์กระจ่าง มันจังที่ใจ เพลิดเคลิ้มคลั่งไคล้ และเข้า ประคอง อกสองแขน
แค่เสียงก็หลง
เธอ ขึ้นแท่น บรรทม